Random ตอนนี้เขาทำอะไร อยู่ที่ไหน กับใคร เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ กดห้าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย The Fool <laughs> เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักอิสระมากๆนะ ไม่แปลกเลยที่ว่าคุณสงสัยว่าเขาทำอะไรใช่ไหม เขาอาจจะไม่ค่อยได้บอกกล่าวให้คุณได้ทราบนะคะ เออ หนึ่งไม้หนึ่งเหรียญ มีการเริ่มต้นอะไรบางอย่าง หนึ่งไม้ เรื่องงาน หนึ่งเหรียญ ซึ่งมันมีค่าต่อเขา หรือว่าเป็นอะไรที่มันสามารถมีมูลค่าต่อเขาในอนาคตได้ ก็น่าจะเป็นเรื่องงานนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นตัวบุคคล อืม แอบเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีกำแพงให้กับคนอื่นนะ ให้กับคนอื่นนะ เพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าตัวเขาอะตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างที่จะมีคนสนใจเขาเยอะ มีคนเข้าหาเขาเยอะ เขาก็เลยจำเป็นจะต้องตั้งกำแพง เพราะอะไร เขามีใจให้กับคุณ เขาเก็บใจของเขาไว้ เขารู้ว่าถ้าขืนเขาไม่ทำตัวมีกำแพงกับคนอื่น เปิดรับหมดเนี่ย เหมือนกับ you're welcome อะไรเงี้ย คุณตัดแน่นอน เพราะคุณเริ่มคอมเมนต์แล้วไงว่าเดี๋ยวนี้เงียบหาย ไลน์ไม่ตอบ ตอบบ้าง ไม่ตอบบ้าง อย่างเงี้ย คุณกำลังคิดว่าถ้าเกิดเขาไม่น่ารัก หรือเขาทำอะไรให้คุณสงสัย คุณจะตัดจบโดยไม่ให้เขารู้เนื้อรู้ตัว เงียบๆไปเลย เป็นแบบ Death กับ The Hermit น่ะ เงียบเฉยเสมือนตายเหมือนกัน ไม่มีสัญญาณบอกเขา แต่เผอิญเขารับทรายตรงนั้นได้จากคุณว่าประมาณว่า ถ้าเขาทำตัวไม่น่ารักแบบนั้น เขาก็คงจะไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ แล้วคุณก็คงจะไม่ได้สนใจเขาอีกต่อไป ทีนี้การที่จะได้ใจคุณกลับมาอีกครั้งมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะอะไร คุณมีคนเข้าหาเยอะ หลายคนที่ต้องการคุณ เพราะด้วยอะไร คุณมีเสน่ห์ คุณมีค่าเพียงพอ คุณอยู่ในที่ของตัวเองแบบรู้คุณค่า การที่จะได้ใจจากคุณนั้น เป็นสิ่งที่จะโคตรยากต่อไปแล้ว นับตั้งแต่นี้นะคะ เขาหยุดความเจ้าชู้เรียบร้อย ถ้าสมมุติว่าแต่ก่อนเขาเคยเจ้าชู้ หรือถ้าไม่ได้เจ้าชู้ มีความ friendly เนี่ย ทีนี้เขาจะค่อนข้างที่จะสุขุม จะไม่ค่อยที่จะแจกยิ้มอย่างนี้ให้ใครแล้วนะคะ จะอยู่ในที่ตัวเอง แล้วก็มีหน้าที่ทำอะไรก็ทำ เพราะตัวของคุณเนี่ยมันเป็น The Star แล้วไง ทีนี้อ่ะมันก็ยิ่งยากใหญ่ถ้าเกิดเขาทำตัวไม่น่ารัก คุณก็พร้อมที่จะอยู่ในที่ของคุณได้ด้วยเช่นกันนะคะ